ลูกเป็นคนนิสัยไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งขอสารภาพด้วยความจริงใจคือว่า ไปวัดไหนอะไรไม่ถูกใจลูกมักจะอุบอิบอุบอิบงูงี้นินทาพระตั้งแต่เจ้าวาดลงมาถึงพระลูกวัด นี่ยังดีนะวงเล็บไม่ใช่วัดท่าซุงนะเออรอดไป
เขาไม่ได้จำกัดวัดนะ
ฮะ ลูกทราบว่าไม่ดีเพราะจะเป็นการปรามาสไปทีนี้ลูกอยากจะขอพึ่งบารมีหลวงพ่ออย่างนี้ค่ะว่าวิธีจะสร้างอารมณ์ที่ไม่ปรามาสหรือไม่ติฉินนินทาพระควรจะเริ่มต้นด้วยการสร้างอารมณ์แบบไหนก่อนเจ้าค่ะ
ผูกคอตายซะก่อนนะ
โอ้โอ้ถ้าอย่างนี้จบหลักสูตรเลยนะ
จะหลักสูตรแล้วขึ้นต้นใหม่
โอ้ไอ้ที่เร็วๆจะได้หมดไปเลยนะ
ใช่ ถือว่าเป็นของธรรมดา พระเองก็ยังมีกิเลสใช่ไหมเล่า
โอ้ ครับครับ
ถ้าไม่มีกิเลสพระพุทธเจ้าก็ไม่มีวินัยบังคับ ไม่ต้องมีวินัยบังคับเพราะพระยังมีกิเลสอยู่
อ๋อ ครับ
ถ้าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าทรงยกยอดไม่ปรับอะไรเลยทั้งหมด
อ๋อ
ก็หายากหน่อย
ครับครับก็ยังดีนี่รู้ตัวมาขอขอเข้ามาลาโทษนะโอ้โหสิโอ้โหสิ
ใช่ใช่